สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไดสกิ
เจโดรามา
plus พี่สาว
น้องสาว
หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะกับการไปเที่ยวแต่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย คือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าประโยคนี้มันหมายความว่ายังไงใช่ไหม เพราะว่าคนที่พูดในประโยคนี้มันคือคนที่เคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อน
อืม
ซึ่งเขาอาจจะได้แบบพบเจอเรื่องราวว่าแบบนิสัยของญี่ปุ่นเป็นยังไง สังคมญี่ปุ่นเป็นยังไง วัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นยังไง คนทั่วไปอาจจะฟังแล้วแบบเอ๊ะอะไรยังไงใช่ไหม
เออ
คือวันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้นเรื่องแบบสังคมวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่อธิบายยากหน่อย มันคือขึ้นอยู่กับตัวบุคคล แต่วันนี้เราจะพูดถึงอะไรที่ทำให้ญี่ปุ่นอ่ะมันอยู่ยากในรูปของรูปธรรม ก็คือทำให้มองเห็นภาพเลยว่าทำไมญี่ปุ่นมันถึงอยู่ยาก
ถ้าเทียบกับไทย สำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นอะคืออย่างแรกที่เป็นอุปสรรคเลยในการอยู่อาศัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือภาษานั่นเองกำแพงของภาษาอย่างเราอะได้ไปสัมภาษณ์คนที่ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าต้องไปเรียนปอเอก3 ปีแต่คือการเรียนการสอนก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าการใช้ชีวิตอะยังไงก็ต้องแบบใช้ภาษาญี่ปุ่นบ้างแหละเขาก็บอกว่าลำบากเหมือนกันแล้วก็เหมือนเวลาจะสื่อสารอะไรก็ใช้ Google Translate เอาอะแต่ว่าขนาดเราที่รู้ภาษาญี่ปุ่นอะแบบ N2 N1 อะไรกันงี้แล้วอะแล้วก็ไปอยู่ตั้ง5-6 ปีเลยนะ อย่างเวลาเราต้องไปหาหมอหรือว่าไปแบบทำเรื่องเกี่ยวกับเขตอะที่ทำการเขตทำเรื่องย้ายบ้านหรือแบบต่อสัญญานู่นนี่คือมันก็เป็นสิ่งที่แบบยากเหมือนกันอะ
คือมันยังมีความกังวลในจิตใจอยู่อะถึงแม้เราจะได้ภาษาแล้วก็ตามอะ
เออเพราะมันเหมือนมันเป็นศัพท์เฉพาะแล้วมันก็เป็นคันจิที่ยากขึ้นหรืออะไรเงี้ยเออนี่เอาจริงเราก็แบบไม่ชอบเหมือนกันนะเวลาต้องแบบไปเขตไปหาหมอเงี้ย
พวกต้องแบบอ่านเอกสารเยอะๆอาจจะเริ่มรู้สึกกังวล คือเคยแบบไปเปิดซิมมือถือใหม่ใช่ไหมแล้วแบบเขามีสัญญาให้เซ็นอะ
เออ
เราก็ไม่กล้าเซ็นเพราะว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้เพราะเรายังอ่านไม่ออกอะแล้วก็เลยบอกเขาว่าอ่านไม่ออกค่ะช่วยสรุปให้ฟังหน่อย10หน้าเขาก็สรุปให้ฟังหมดเลยนะก็แบบคือใจดีมากคือพนักงานก็แบบโอเคใจดีสุดท้ายก็แบบรู้เรื่องก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ ว้ายตาย ดีจัง ส่วนฉันอะก็เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ที่นู่นใช่ไหมแล้วก็ไปหาหมอที่คลินิก แล้วเขาก็แบบตรวจหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็พยายามอธิบายมากเลยนะว่ามันคือโรคนี้นะมันเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ขออนุญาตขูดตรงกระพุ้งแก้มข้างในอะเพื่อเอาไปตรวจ
กระพุ้งแก้มภาษาญี่ปุ่นคืออะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตอนแรกเขาพูดมาฉันก็แบบอะไรอะแล้วเขาก็แบบอาปากแล้วก็อันเนี้ยก็เอาไปนะอะไรเงี้ยเออ
เออ
แล้วก็พอตรวจผลออกมาได้ปุ๊บมาบอกว่าฉันแบบเป็นบวกเป็นลบอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นแบบโง่มากเลยแบบไม่รู้ศัพท์เลยเลยจนนี่ถามกลับว่าคือหนูเป็นใช่ไหมคะเขาบอกใช่ค่ะจบ
หมอก็ใช่จบ
ไม่ต้องอธิบายเยอะแค่ถามว่าเป็นหรือไม่เป็นก็พอแล้ว <laughs> แล้วยิ่งแบบเหมือนเวลาไปร้านต่างๆหรือแบบไปทำงานไปอะไรเงี้ยมันเริ่มมีระดับภาษาที่แบบสุภาพมากขึ้นนะอันเนี้ยมันก็จะเริ่มยากแล้วเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
คือญี่ปุ่นมันไม่ได้มีระดับภาษาแค่ระดับเดียวไง มันมีหลายเลเวลในการพูด เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมีความยากในตัวมันสมมติว่าเพื่อนจะแบบพูดกันใช่ไหมว่าแบบดูนี่สิอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดแบบคอจิมิเตะก็คือแบบสั้นๆใช่ไหมดูแบบ พูดแบบเดียวจบ แต่ถ้าเป็นพนักงานพูดอ่ะเขาจะพูดแบบภาษาสุภาพใช่ไหมพูดกับเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดว่าโคจิระโกรันคุดาไซก็คือหูดูยาวขึ้นเลยเนาะเทียบกับเมื่อกี้
เออ
คือจะเป็นแบบอีกระดับภาษาหนึ่งเพราะฉะนั้นก็แบบถ้าคนที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นแบบอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปอ่ะมันก็จะยากแล้วไง
เอาจริงอ่ะก็แบบอยากจะบอกเขาว่าเออช่วยพูดแบบแค่เดสมัสก็พอได้ไหมคะ <laughs> พูดเป็นเพื่อนเล่นกันก็ได้ค่ะไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นฟังไม่ออกค่ะ
คือนอกจากเรื่องภาษาแล้วอะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าญี่ปุ่นมันอยู่ยากก็คือเรื่องการเดิน
จริง
คือญี่ปุ่นอะมันมีระบบรถไฟที่แบบครอบคลุมไปทุกที่เลยใช่ป่ะคือแบบโหรถไฟเยอะมากเหมือนเราเคยอ่านจากที่ไหนมาไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาจะตั้งสถานีรถไฟให้แบบเป็นแบบรัศมีอะประมาณแบบ3
อืม
กิโลให้สามารถคนเดินถึงได้ทั่วถึงซึ่งจริงๆเราว่า3 กิโลมันก็ไกลไง
นั่นน่ะดิ1 กิโลก็ไม่อยากเดินละ
เออมันเหนื่อยไงคือเดินกันเยอะมาก
และอย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นอ่ะไม่มีวินมอไซค์ไงไม่เหมือนบ้านเราคืออย่างบ้านเราอ่ะแค่จะเข้าซอยแบบจากต้นซอยไปในซอยอ่ะมันก็มีวินให้แล้วใช่ปะแต่คือญี่ปุ่นมันไม่มีไงทุกคนก็ต้องเดิน
อืม
แล้วคือที่ตลกคือเพื่อนคนญี่ปุ่นฉันอะที่ทำงานที่บริษัทแล้วเขาต้องแบบกลับไปญี่ปุ่นนะ
อืม
เออกลับไปอยู่ยาวๆเลยแล้วเขาก็แบบคอลมาแล้วบอกว่าเนี่ยคิดถึงวินมอไซค์จังเลย แบบไม่ได้นั่งวินอีกแล้วอ่ะ <laughs> นี่ก็แบบโอ้เธอโหยหาขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนบอกใช่แบบอยากซ้อนท้าย <laughs> แต่ก็จะมีคนญี่ปุ่นบางคนนะที่แบบรู้สึกว่าวินมอไซค์มันอันตรายเพราะมันไม่ได้ใส่หมวกมากันน็อกใช่ปะถึงจะให้ใส่หมวกอ่ะมันก็คิตาไนคือมันสกปรก
เออ อืม
<laughs> เออสรุปก็เลยยอมอันตรายดีกว่ายอมสกปรกเอ๊ะ
เอ๊ะ
ประมาณนั้น
คือเคยไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนญี่ปุ่นอ่ะคือเขาก็ชวนไปเที่ยวบ้านใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ไกลหรอกจากสถานีเดินมาได้ส่ง map มา Google เช็คปุ๊บเดิน2
เออ
กิโล แบบโอ้โหขาลากแต่คือมันก็ไม่มีแบบรถบัสหรืออะไรอย่างอื่นนะก็คือต้องเดินเท่านั้นนะเพื่อนบอกว่าเนี่ยเดินตามแบบดูโตเกียวสกายทรีแล้วเดินเดินตามมาเรื่อยๆเลยนะคือแบบโอ้โหเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วคือตอนหน้าร้อนอ่ะญี่ปุ่นมันร้อนมากใช่ไหมร้อนกว่าไทยอีกอะแต่เขาไม่มีร่มให้เดินอะ
บ่าวนะ อืม
คืออย่างของไทยอ่ะเวลามีตึกแถวมันก็จะมีการสาดออกมาแล้วเราก็เดินใต้นั้นก็คือจะร่มหน่อยใช่ปะคือญี่ปุ่นมันคือโล่งอ่ะ
เออ อืม
แดดก็คือแดดเต็มเต็มอ่ะก็คือเดินกลางแดดอ่ะคือร้อนมาก
เธอเดินกลางแดดแต่เธอเดินในแนวราบแบบมันยังโอเค นี่มหาลัยฉันอยู่บนเขาจ้าเดินกลางแดดในแนวเฉียงเงี้ย องศาไหนไม่รู้เออมันเหนื่อยไงเดินในแนวเฉียงอ่ะใช่ไหม
เออ
<laughs> แบบคนบ้าต้องปีนเขาทุกวันมันไม่ใช่วิสัยทัศน์ของฉันเลยจากตอนอยู่ไทยอ่ะฉันอาจจะอวบๆใช่ไหมมีความเพลๆนิดนึงเพราะว่านั่งแต่วินมอไซค์อ่ะพอไปนู่นปุ๊บโอ้โหมาเลยจ้า ขานี่แบบ
คือตัวผอมลงนะ
เออตัวผอมลง
แต่น่องปูด
เออน่องปูดก้นหายไม่ก้นเด้งแล้วก้นหาย
ก็คือสำหรับคนไทยที่แบบไม่ค่อยชินกับการเดินเนาะแบบมีแป๊บๆก็นั่งวินมอไซค์แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยชินกับการอยู่ญี่ปุ่นสักเท่าไหร่
แต่อยู่ไปก็ชินแหละ อีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าของไทยอ่ะสะดวกกว่าของญี่ปุ่นอ่ะมันรู้สึกแบบยุ่งยากนิดนึงอ่ะเออก็คือเรื่องแบบ
อืม
mobile banking internet banking
เออเออเออ คือของไทยคือแบบ กดแอปปุ๊บโอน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 จ่ายโอนจ่ายง่ายมาก
เออเนี่ยตัวดีเลย AR โอน AR โอนโอนเก่งซื้อทุกอย่าง
คือที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่มีแอปธนาคารแบบที่ไทยนะ
อืม
คือทุกอย่างต้องแบบไปธนาคารแล้วไปโอนเงินอ่ะ
อืม
คือลำบากมากเอาจริง
ใช่กดก็ไม่ค่อยจะเป็นอ่านไม่ออก
จริง
เราโง่เองหรือเปล่าเนี่ยสรุป
คือเคยไปช่วยเพื่อนโอนเงินค่าบัตรคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยคือมันจะมีแบบเวลาให้กดด้วยนะภายใน30วินาทีต้องแบบกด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 ให้แล้วว่าโอนเงินใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่านอ่านยังไม่ทันเลยอ่ะยังแบบอ้าวต้องเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยตาย ตื่นเต้นจัง อ้าว
อะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มใหม่บ่อยมากจนแบบในที่สุดก็โอนสำเร็จนะแต่คือนานมากกว่าจะโอนเงินไปได้อ่ะเออ
นี่เล่นเกมหรือเปล่ามีจับเวลาด้วยนะเออแต่ว่าสมัยเนี้ยเขาก็เหมือนมีเป็นแบบคล้ายๆแอป True Money Wallet อะก็คือเป็นแอปที่เอาเงินใส่เข้าไปแล้วก็เอาแอปเนี้ยไปจ่ายเงินต่อเออแต่คือถ้าเป็นของไทยอะมันคือสามารถแบบโดยตรงจากธนาคารจากบัญชีเราได้เลยไง
อืม อืม
เอออันนี้ก็จะแบบมีความยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าพัฒนาจากตอนที่เราอยู่แล้วอะเนอะอืม
อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มี Shopee หรือ Lazada ที่เป็นของถูกคือญี่ปุ่นมันก็มี
<laughs>
Amazon ไงที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ป่ะแต่คือ
เออ
Amazon อ่ะมันก็ราคาใกล้เคียงกับของจริงในห้าง
อืม
มันไม่เหมือน Shopee หรือ Lazada ที่แบบของมันจะถูกกว่าในห้างมากใช่ไหมเออ่มันจะแบบคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นแบบจะไปซื้อของออนไลน์ที่ญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ถูกเลยอะ
ใช คือแบบมันสะดวกแค่อุ๊ยไม่สะดวกอยู่ดีเก็บค่าส่งที800เยนอีหนังสือริวเซอะบ้าเปล่าค่าส่งอะไรบวก800เยนบ้าอืม
ขนส่งเขาดีแบบมีเวลามาแน่นอนด้วยสามารถเลือกเวลาเองได้ว่าจะแบบให้มาส่งเวลาไหนแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันแพง
เออ อืม เอาจริงเพื่อนญี่ปุ่นที่กลับไปก็บอกเหมือนกันว่าไม่มี Shopee ให้กดแล้วเหมือนกัน
คือเพื่อนคนนี้แบบติดใจมากเลยนะเมืองไทย
เอาจริงเพื่อนกลายเป็นคนไทยแล้วแหละอยู่แค่ 2 ปีแต่ก็คือกลายเป็นแบบไทยจีนอืมนอกจากนี้ก็คือแบบไม่มี
เออ
Grab Food ไม่มี LINE MAN ไม่มีแพนด้าอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่คือญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีเป็น Uber Eats ก็คือเป็นแบบเขาไม่ได้ขี่มอไซค์นะ
เขาขี่จักรยานมา
เออเขาขี่จักรยานไม่ก็เดิน <laughs> นั่นแหละแล้วคือนี่ก็คือถามเพื่อนเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมแบบไม่สั่งล่ะเพื่อนบอกว่ามันแพงก็คือเหมือนบางทีอ่ะต้องสั่งแบบ1,000
อืม
เยนขึ้นไปอ่ะถึงจะส่งเท่านั้นแต่คือเราอ่ะแค่ชานมไข่มุก40
อืม
บาทอ่ะก็มาส่งแล้วอ่ะ
จริง
เออเก็บค่าส่งอีกแค่10 บาท15 บาทอย่างเงี้ยเออคือโคตรสบายอ่ะแต่แบบของที่นู่นก็คือขั้นต่ำ1,000แล้วบวกค่าส่งอีกกี่ร้อยไม่รู้แล้วแบบสุดท้ายอ่ะก็คือเดินไปซื้อเซเว่นเถอะอะไรเงี้ย
อืม เออ
นั่นก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า ญี่ปุ่นมันยังลำบากกว่าของเราในตรงนี้
อีกเรื่องหนึ่งคือฤดูหนาวมันหนาวมากคือคนไทยอาจจะรู้สึกว่าแบบอ้าวก็ดีนี่หนาวหนาวเพราะเมืองไทยมันเมืองร้อนใช่ไหมแต่นั่นคือมุมมองของคนมาเที่ยวไงคนมาเที่ยวก็คืออาจจะร้อนๆที่ไทยมาไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะ7
อืม เออ
วันอ่ะหนาวหนาว7 วันแล้วกลับประเทศ
อืม
แต่คือถ้าเราต้องไปอยู่ตรงนั้นอะประมาณ3-4 เดือนอะเหมือนอยู่ในช่องแช่แข็งประมาณ3-4 เดือนแล้วหาทางออกไม่ได้อะ
เกลียดเหมือนกันฉันไม่ชอบหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นที่สุดแล้วอะคือโดยส่วนตัวแล้วเราอาจจะเป็นคนที่ขี้หนาวด้วยแหละ
อืม
แต่ว่าบางทีเราก็ชอบความหนาวนะไปเจอหิมะมีความ happy บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่ให้อยู่นานขนาดนั้นแล้วแบบทุกเช้าต้องตื่นขึ้นมาแล้วแบบเหมือนจะเป็นหวัดอะ
อืม จริงจริงจริง
หัวเปียกๆอะ
มันชื้นๆตลอดเลยอะ
เออหัวมันเปียกฉันไม่ชอบ
คือตอนนอนต้องใส่ฮู้ดอะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าหัวมันเย็นเกินอะ
เออ
คือเอาจริงตอนแบบหน้าหนาวแบบไปอยู่ใหม่ๆก็รู้สึกว่าอุ้ย happy ดีใจอยากไปออกไปเดินเล่นจังเลยแต่พอของจริงปุ๊บนะหมกตัวอยู่ในผ้าห่มตลอดเวลาคือมันหนาวมากแล้วก็แบบเปิดฮีเตอร์ตลอดวันอะไรอย่างเงี้ยคือก็เปลืองไฟนะเอาจริง
อืม จริง
อีกอย่างก็คือแบบไม่อยากไปอาบน้ำหรือสระผมเลยเพราะว่าแบบเดี๋ยวผมมันชื้นอะมันหนาวอะเข้าใจว่ามันหนาวก็ไม่อยากแล้วอะ
เหม็น เหม็นฉันสระ
แล้วเธออาบเหรอ
ฉันสระฉันก็อาบฉันสระผมวันเว้นวันฉันอาบน้ำทุกวัน
จริงเหรอ จิตใจเธอสกปรกหรือเปล่า
โอ้ย บ้า
ฉันจิตใจสะอาดทุกอย่างเลยสะอาดไง
บ้าบอ นั่นแหละแต่พอสระทุกวันอะหัวมันก็ชื้นไงแล้วก็ป่วยอะเออ
เออใช่ไหมล่ะหน้าหนาวก็ไม่ต้องไปสระผมมันหรอก
เกลียด นี่แหละ
เฮ้ยเรามีไดแชมพูไง
อ๋อเป็นวิวัฒนาการขั้นสุดยอดที่เราชอบมากจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งอะที่แบบหิมะตกหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วเพื่อนคนมาเลอะที่อยู่ที่ทำงานเขาก็แบบพูดในออฟฟิศว่าเฮ้ยนึกขึ้นได้ว่าซักผ้าไว้แล้วก็แบบเวลาหิมะตกขนาดนี้จะทำไงดีเนี่ยพอเขาก็เลยรีบกลับบ้านไปแล้วเขาก็แบบเหมือนถ่ายรูปกลับมาให้ดูคือเสื้อแข็งโป๊กอะเสื้อที่ตากไว้อะ
คือเป็นอย่างนี้แบบอย่างนี้ใช่ไหม
เออเสื้อแข็งแบบแข็งอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเขาต้องแบบเอาออกมาละลายก่อนนะ
เออ
<laughs> แล้วไปซักอีกรอบนึงเพราะหิมะมันแบบตกพอดี
เออคือการซักเสื้อหน้าหนาวคือลำบากมากจริงเพราะว่าแบบตากไป2 วันก็ยังไม่แห้งอ่ะคือมันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบมีแดดจัดๆ2 ชั่วโมงก็คือแห้งแล้วอ่ะมันต่างกันมากเลย
จริงคิดถึงแดดเมืองไทยเหมือนกันเนาะ
อืมแต่คือมันก็มีเครื่องอบผ้าไงคือตอนอยู่ญี่ปุ่นคือแทบไม่ได้ไปตากผ้าเลยคือใช้แต่เครื่องอบผ้า
เธอใช้ตอนเธออยู่หอไงมันมีทุกอย่างแต่ถ้าเกิดออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะเธอต้องซื้อเองใครจะไปซื้อแพง
เออ แล้วมันเปลืองไฟด้วยไงเวลาอบทีใช้เวลาต้อง2-3 ชั่วโมงเลยกว่าผ้าจะแห้งเนี่ย
เอาจริงก็อยู่ยากกว่าที่คิด
แต่มันก็มีมุมที่ อยู่ง่ายด้วยเหมือนกัน
ก็วันนี้จะมาพูดในมุมที่อยู่ยากไงให้คนเขาเข้าใจ
คือสรุปแล้วว่าญี่ปุ่นมันก็มีทั้งแบบอยู่ยากกับอยู่ง่ายนั่นแหละ
อืม
ปนๆกันไปอะคือมันก็คงไม่มีเมืองไหนที่แบบโหดี100%หรอก
แต่วันนี้เราแค่มาแชร์มุมมองที่บอกว่ามันอยู่ยากเพราะอะไรอะไรยังไงแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยดีกว่านะ <laughs> ถึงแม้เราจะมีแอปพวกแบบ Shopee Lazada อะไรต่างๆมากมายหรือว่าการโอนเข้าโอนออกเนี่ยแต่มันก็มีภัยอันตรายที่เกิดขึ้นตามมาอยู่ดี
คือวันนี้เราก็มาแชร์ในส่วนความคิดเห็นของเรานะว่าอะไรที่ทำให้ญี่ปุ่นรู้สึกว่าอยู่ยากจังเลยคือใครมีความรู้สึกแบบนี้หรือแบบตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกอยู่ยากจังเลยมาแชร์เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
อืม สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ
お願いします
お願いします
สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ
ตอนนี้บ๊ายบายค่ะ
大好き。